ค่ะในหน่วยที่สองนี้นะคะเราจะมาดูที่ความสำคัญของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศนะคะและองค์การระหว่างประเทศที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูที่ความสำคัญของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศก่อนนะคะ ทรัพย์สินทางปัญญาโดยหลักแล้วเนี่ยเป็นไปตามหลักดินแดนนะคะซึ่งจุดมุ่งหมายที่สำคัญของหลักดินแดนนี้เนี่ยก็เพื่อให้การรับรองอำนาจธิปไตยของประเทศต่างๆนะคะในการที่จะคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศของตัวเองนะคะเราจึงสามารถกล่าวได้ว่าในการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยสิทธิ์ต่างๆที่แต่ละประเทศให้การรับรองคุ้มครองนะคะจะมีความเป็นอิสระจากกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการคุ้มครองวัตถุแห่งสิทธิ์อันเดียวกันก็ตาม ดังนั้นเนี่ยผลงานทางปัญญาของบุคคลนะคะที่ได้ถูกคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รับการคุ้มครองเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่เนี่ยก็ย่อมจะขึ้นอยู่กับกฎหมายภายในของประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งการที่อาจจะมีประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ให้การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าให้การคุ้มครองแต่ว่าให้การคุ้มครองในระดับที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการปกป้องสิทธิ์ของผู้เป็นเจ้าของผลงานทางปัญญาได้นะคะทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากการที่กฎหมายให้การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเพียงภายในเขตอำนาจธิปไตยของตัวเองเท่านั้นเนี่ยย่อมไม่เพียงพอต่อการคุ้มครองผลงานทางปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่สามารถแพร่กระจายออกไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหาการลอกเลียนแบบนะคะแล้วก็มีการกระทำละเมิดสิทธิบัตรกันในต่างประเทศขึ้น ซึ่งปัญหานี้เองเนี่ยก็เลยนำไปสู่การจัดทำความตกลงระหว่างประเทศนะคะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นมาหลายฉบับนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำขึ้นในลักษณะที่เป็นความตกลงแบบพหุภาคีนะคะซึ่งก็จะมีความเป็นเอกภาพมากกว่าความตกลงในลักษณะที่เป็นทวิภาคี ทั้งนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาจากความตกลงระหว่างประเทศนะคะที่มีเนี่ยเกี่ยวกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆนะคะก็จะเป็นไปเพื่อสร้างมาตรฐานขั้นต่ำนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็น minimum standards นะคะของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศหรือในบางความตกลงเนี่ยอาจจะเป็นไปเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะในการขอรับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในหลายๆประเภทในในหลายๆประเทศนั่นเองนะคะในส่วนขององค์การระหว่างประเทศที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศเนี่ย จะมีอยู่สององค์การระหว่างประเทศด้วยกันนะคะที่มีความสำคัญค่อนข้างมากนะคะซึ่งก็คือองค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ นะคะและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า ดับเบิลยู ไอ พี โอ นั่นเองนะคะซึ่งความตกลงระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญาส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยต่างก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของสององค์การนี้ ถ้าเราลองมาดูที่องค์การการค้าโลกนะคะ หรือว่า ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย จริงๆแล้วเป็นองค์การระหว่างประเทศที่ทำหน้าที่กำกับดูแลการค้าระหว่างประเทศในระดับพหุภาคี โดยทำหน้าที่เป็นเวทีในการเจรจาลดอุปสรรคและข้อกีดกันทางการค้าต่างๆนะคะ รวมถึง ได้มีการจัดทำกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศเพื่อสนับสนุนให้การค้าของโลกเนี่ยมีความเสรีมากยิ่งขึ้นบนพื้นฐานของการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีประเทศสมาชิก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประเทศนะคะ ซึ่งรวมไปถึงประเทศไทยด้วย โดยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ประเทศสมาชิกองค์การการค้าโลกเนี่ยจะต้องยอมรับและก็ปฏิบัติตามพันธกรณีของความตกลงว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับการค้าหรือที่เราเรียกกันว่าความตกลง ทริปส์ นะคะ ซึ่งความตกลง ทริปส์ เนี่ยได้มีการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่ประเทศสมาชิก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามเอาไว้ ซึ่งความตกลง ทริปส์ เนี่ยถือว่าเป็นความตกลงระหว่างประเทศนะคะที่ครอบคลุมด้านทรัพย์สินทางปัญญาอย่างกว้างขวางที่สุดนะคะ โดยครอบคลุมตั้งแต่ในเรื่องของสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า การออกแบบด้านอุตสาหกรรม ลิขสิทธิ์ การออกแบบผังภูมิวงจรรวม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ รวมไปถึงข้อสนเทศที่ไม่เปิดเผย นอกจากนี้เนี่ยความตกลง ทริปส์ เองนะคะ ก็ยังกำหนดให้ประเทศภาคีสมาชิกเนี่ย มีพันธกรณีในการที่จะต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของอนุสัญญาอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอนุสัญญากรุงเบิร์น และอนุสัญญากรุงปารีสนะคะ ซึ่งเป็นอนุสัญญาที่มีมาก่อนความตกลง ทริปส์ อีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศภายใต้องค์การการค้าโลกเนี่ยจะได้มีการกล่าวถึงในหน่วยที่สามต่อไปนะคะ ในส่วนขององค์การระหว่างประเทศอีกองค์การหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือว่า ดับเบิลยู ไอ พี โอ นั่นเองนะคะ ดับเบิลยู ไอ พี โอ เนี่ยมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากนะคะในการเป็นศูนย์กลางของความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีความตกลงระหว่างประเทศนะคะที่อยู่ในความรับผิดชอบของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ฉบับ ซึ่งครอบคลุมประเด็นทรัพย์สินทางปัญญาที่หลากหลายนะคะ ทั้งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ลิขสิทธิ์ และก็สิทธิข้างเคียงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยสาระสำคัญและรายละเอียดของการคุ้มครองในแต่ละความตกลงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ในบางความตกลงอย่างเช่นในอนุสัญญากรุงเบิร์นเนี่ยก็จะได้มีการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำหรือว่า minimum standards ในการคุ้มครองงานวรรณกรรมและศิลปกรรมเอาไว้นะคะ เพื่อให้ประเทศสมาชิกเนี่ยมีมาตรฐานอย่างเดียวกันในการคุ้มครองลิขสิทธิ์ ในขณะที่บางความตกลงอย่างเช่นในสนธิสัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบัตร ในพิธีสารมาดริดเนี่ยต่างก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบ ในการอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาในการขอรับการคุ้มครองในต่างประเทศนะคะ โดยที่ผู้ขอเนี่ยสามารถยื่นคำขอรับการคุ้มครองที่ประเทศของตนเองได้เลย โดยไม่ต้องเตรียมคำขอสำหรับการยื่นในแต่ละประเทศโดยตรง ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการในการขอรับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานั้นๆในต่างประเทศเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าบางความตกลงเนี่ยก็มีขึ้นมาเพื่อสร้างมาตรฐานขั้นต่ำนะคะในการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ หรือในบางความตกลงเนี่ยก็มีขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการขอรับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในหลายๆประเทศนั่นเองค่ะ